Made with Thailand ตอนที่ 2 จะพาคุณเดินทางไปต่างประเทศ บินไกลข้ามทวีปไปยังสหรัฐอเมริกา ทำไมเศรษฐกิจอเมริกาเติบโตดีสวนกระแสโลก ประธานาธิบดีโจไบเดนใช้นโยบายอะไร ดีจริงไหม แล้วบทเรียนต่อประเทศไทยคืออะไร โจไบเดนเป็นประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบหก ของสหรัฐอเมริกา มาจากพรรคเดโมแครต ชนะการเลือกตั้งเมื่อปลายปีพศสองห้าหกสาม ซึ่งเป็นช่วงที่โควิดกำลังระบาด แล้วก็เป็นประธานาธิบดีมาตั้งแต่ปี สองห้าหกสี่ จนถึงปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่งมาแล้ว สาม ปี ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลา สาม ปีที่เศรษฐกิจอเมริกาเติบโตดีกว่าที่คาด แล้วก็เติบโตดีกว่าประเทศมหาอำนาจอีกจำนวนมาก ต้องบอกว่ามาตรวัดประเทศร่ำรวยเนี่ยไม่เหมือนประเทศกำลังพัฒนานะครับ เพราะว่าเศรษฐกิจของประเทศยักษ์ใหญ่เนี่ยมันมหึมามากอยู่แล้ว ดังนั้นการเติบโตเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่แล้ว เช่นปี สองห้าหกหก เนี้ย ไอ เอ็ม เอฟ ประมาณการเติบโตของสหราชอาณาจักรไว้ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น สหภาพยุโรป ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แคนาดา หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ญี่ปุ่นดีหน่อยที่ สองเปอร์เซ็นต์ แต่สหรัฐอเมริกาเนี่ยน่าจะขึ้นไปสูงถึง สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สูงที่สุดในบรรดาประเทศยักษ์ใหญ่ โตมากกว่าประเทศยุโรปถึง สาม เท่า ในด้านเงินเฟ้อ ต่อให้ปีที่แล้วเนี่ยสูงขึ้นไปถึง เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ อยู่พักหนึ่ง แต่พอปี สองห้าหกหก แม้ประเทศยุโรปหลายประเทศเนี่ยเงินเฟ้อขึ้นไปแตะระดับ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แต่อเมริกาสามารถกดเงินเฟ้อลงมาอยู่ได้ที่ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ดีผลงานด้านที่เด่นที่สุดของไบเดนก็คือการจ้างงาน เพราะว่าทำให้สัดส่วนคนว่างงานลดลงต่ำเป็นประวัติการณ์ของสหรัฐอเมริกาเอง เช่นกลางปี สองห้าหก ที่ผ่านมาเนี่ย อัตราคนว่างงานเหลือเพียง สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ต่ำกว่าประเทศยุโรปส่วนใหญ่ถึงเท่าตัว ในขณะที่ค่าแรงของคนสหรัฐอเมริกาก็สูงขึ้นด้วย เรียกว่าสูงขึ้นทั้งปริมาณและก็คุณภาพของการจ้างงานไปพร้อมกัน นโยบายเศรษฐกิจที่ใช้ในยุคไบเดนเรียกรวมๆกันว่า Bidenomics ซึ่งก็เป็นการเอาชื่อผู้นำมารวมกับคำว่า Economics นะครับ เหมือนกับที่ในอดีต ประธานาธิบดีเรแกนก็เคยมียุคของ Reaganomics ชินโซอาเบะของญี่ปุ่นก็มีสิ่งที่เรียกว่า Abenomics หรือของเราเองก็เคยมี Thaksinomics ถ้าพูดถึง Bidenomics ก็จะมีนโยบายสำคัญ สาม ขาที่เป็นพรบที่ออกมาในยุคของเขา คือเรื่องการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน การส่งเสริมอุตสาหกรรมชิป แล้วก็การสนับสนุนอุตสาหกรรมพลังงานสะอาด กฎหมายสำคัญที่เป็นขาแรกเลยของ Bidenomics ก็คือกฎหมายลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน Infrastructure Investment and Jobs Act ซึ่งเป็นพรบที่ตั้งงบประมาณไว้สูงถึง หนึ่งจุดสอง ล้านล้านดอลลาร์ ย้ำอีกครั้งนะครับ หนึ่งจุดสอง ล้านล้านดอลลาร์ มีเลขศูนย์ถึง สิบสอง ตัว พรบนี้จะเน้นลงทุน สอง เรื่องหลักๆ ด้านหนึ่งก็คือการลงทุนในระบบการขนส่งในประเทศ ถนนสะพาน รถไฟ รถเมล์ สนามบิน ท่าเรือ อีกด้านหนึ่งก็คือโครงสร้างสาธารณูปโภค เช่น ระบบน้ำประปา เครือข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง กริดไฟฟ้า นอกจากระบบขนส่งและสาธารณูปโภคแล้ว พรบนี้ก็จะกระจายเงินไปช่วยชุมชนที่มีปัญหาเฉพาะทาง อย่างเช่นด้านมลพิษ จุดเด่นของพรบฉบับนี้ก็คือ มีการวางแผนลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานที่เสื่อมโทรมอย่างเป็นระบบ ไม่ได้ปล่อยงบก่อสร้างไปสเปะสปะ จะเน้นโครงสร้างที่ได้รับการประเมินผลคะแนนระดับ C ลบ จากสมาคมวิศวกรโยธาของสหรัฐ ซึ่งมักจะเป็นพื้นที่ในเขตชนบทนอกตัวเมือง แล้วก็มีปัจจัยอื่นๆประกอบชัดเจน เช่น ขนาดประชากรเท่าไหร่ traffic การเดินทางระหว่างเมืองเป็นยังไง และงบประมาณก็ไม่ได้ลงไปทีเดียวหมด แต่วางแผนไว้ใช้ตลอดระยะเวลา สิบ ปีข้างหน้า พูดอีกอย่างก็คือ จุดเด่นของพรบฉบับนี้อยู่ที่การออกแบบวิธีการใช้เงิน รูปแบบการลงทุนพื้นที่เป้าหมาย ถนนไฮเวย์ คนใช้เยอะแต่เสื่อมโทรมเยอะ เช่นแคลิฟอร์เนียกับเท็กซัส เงินก็จะลงไปที่ตรงนั้นเป็นหลัก บางพื้นที่ก็เป็นเรื่องของการแก้ปัญหาไฟป่า บางพื้นที่ก็เป็นเรื่องของการลงทุน telemedicine หรือระบบปรึกษาการแพทย์ทางไกล จุดเด่นที่น่าสนใจที่สุดคือ มีเว็บไซต์ที่แสดงความคืบหน้าข้อมูลโครงการต่างๆทั่วประเทศอย่างโปร่งใส คนอเมริกาอยู่ที่เมืองไหนก็สามารถจิ้มดูแผนที่ได้เลย ว่าที่ใกล้บ้านของเขากำลังจะเกิดโครงการอะไร ใครรับผิดชอบ วงเงินเท่าไหร่ งบประมาณรูปแบบไหนจะเสร็จเมื่อไหร่ เป้าหมายของโครงการคืออะไร กฎหมายสำคัญขาที่ สอง ของ Bidenomics คือ Chip Act Chip Act เนี่ยจุดกำเนิดมาจากตอนโควิด ซึ่งเกิด supply chain ปั่นป่วนในอเมริกามาก เพราะว่าอุตสาหกรรมสำคัญของอเมริกาไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือรถ อี วี เนี่ย ตอนนั้นชิปขาดตลาด อุตสาหกรรมต่างๆก็ปั่นป่วนไม่สามารถผลิตได้ อเมริกาก็ตระหนักรู้ว่าตัวเองต้องพึ่งพาชิปจากต่างประเทศมากแค่ไหน ทศวรรษ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เนี่ย อเมริกาเคยครองตลาดเป็นผู้ผลิตชิปถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยลดลงมาเหลือแค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ถ้าเกิดวิกฤตชิปอีกรอบหนึ่ง ตลาดอุตสาหกรรมอเมริกาคงยิ่งปั่นป่วนยิ่งกว่านี้ ก็เลยเป็นที่มาของการเกิด Chip Act Chip Act ตั้งงบประมาณไว้ที่ สองแสนแปดหมื่น ล้านดอลลาร์ แม้จะน้อยกว่างบประมาณโครงสร้างพื้นฐาน แต่ก็วางกรอบระยะเวลาไว้ที่ สิบ ปีเช่นเดียวกัน สิ่งที่น่าสนใจก็คือ Chip Act เนี่ยกำหนดวัตถุประสงค์ สาม ข้อว่าจะต้องสำเร็จไปพร้อมกัน หนึ่ง ก็คือความมั่นคงของชาติ สอง ก็คือความสามารถในการแข่งขัน และ สาม ก็คือนวัตกรรม น่าสนใจนะครับ แม้แต่ประเทศอย่างอเมริกาก็ยังต้องการเปลี่ยนระบบความมั่นคงของชาติ ไม่ใช่แค่มีกำลังทางทหารเท่านั้น แต่ว่าเจ้าชิปตัวเล็กๆนี่แหละ ที่จะกลายเป็นจุดเชื่อมต่อสำคัญของความมั่นคงของชาติ ตามนิยามใหม่ ไปพร้อมๆกับความสามารถในการแข่งขันกับประเทศต่างๆ แล้วก็การมีนวัตกรรมของตัวเองไปพร้อมๆกัน ในรายละเอียด Chip Act เนี่ยไม่ได้ส่งเสริมเฉพาะอุตสาหกรรมชิป แต่ยังมองไปข้างหน้าที่นาโนเทคโนโลยี เอ ไอ และก็ควอนตัมคอมพิวเตอร์ด้วย ก้อนงบประมาณ สองแสนแปดหมื่น ล้านดอลลาร์ที่จะใช้ใน สิบ ปีข้างหน้านี้ถูกแบ่งออกเป็น สาม ก้อนหลัก ก้อนแรกที่ใหญ่ที่สุดจะใช้เพื่อ อาร์ แอนด์ ดี วิจัยและพัฒนา ก้อนที่ สอง จะไปใช้ในการสนับสนุนโรงงานเซมิคอนดักเตอร์สนับสนุนแรงงาน ก้อนที่ สาม จะใช้เป็น tax credit หรือเครดิตทางภาษีที่จะช่วยบริษัทที่จะมาลงทุนผลิตชิปใหม่ ข้อมูลล่าสุดกลางปี สองห้าหกหก พบว่า Chip Act ก่อให้เกิดโครงการลงทุนในอุตสาหกรรมชิปไปแล้วกว่า ห้าสิบ โครงการใน ยี่สิบ มลรัฐ วงเงินลงทุนรวม สองแสนหนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์ แล้วก็จ้างงานเพิ่มขึ้นถึง สี่หมื่นสี่พัน ตำแหน่ง กฎหมายสำคัญขาที่สามเนี่ยชื่อว่า Inflation Reduction Act หรือพรบลดเงินเฟ้อ ซึ่งเนื้อในก็จะไม่ตรงปกสักเท่าไหร่ แน่นอนในส่วนหนึ่งก็จะมีการช่วยลดค่าใช้จ่ายของประชากร เช่น มีการอุดหนุนเงินไปยังอุตสาหกรรมยาเพื่อลดราคายาในตลาด แล้วก็มีการช่วยลดค่าใช้จ่ายด้านประกันสุขภาพของประชากร แต่เงินส่วนใหญ่ของพรบฉบับนี้จะไปอยู่ที่การอุดหนุนให้เกิดการเปลี่ยนผ่านไปสู่การใช้พลังงานสะอาด คล้ายๆกับ Green Deal ในประเทศอื่นๆ วงเงิน ห้าแสนล้านดอลลาร์จะถูกใช้ไปในการอุดหนุนลงทุนพลังงานสะอาด ผ่านกลไกเงินอุดหนุน เงินกู้หรือภาษี มีการใช้ tax credit หรือเครดิตทางภาษีเพื่อกระตุ้นการลงทุนภาคเอกชนด้านพลังงาน โรงงานการขนส่ง แล้วก็มีการกระตุ้นฝั่งผู้บริโภคด้วย การใช้รถ อี วี หลังคาโซลาร์เซลล์ระบบทำความร้อนต่างๆ จุดเด่นของพรบฉบับนี้อยู่ที่การพยายามชักจูงบริษัทเอกชนและผู้บริโภคให้เปลี่ยนพฤติกรรม สอดรับกับยุทธศาสตร์ของประเทศที่ต้องการมุ่งลดการปล่อยคาร์บอน เช่น สายการบินที่เปลี่ยนมาใช้พลังงานสะอาดเป็นเชื้อเพลิง ก็จะได้รับเงินอุดหนุน หนึ่งจุดเจ็ดห้า ดอลลาร์ต่อเชื้อเพลิง หนึ่ง แกลลอน หรือบ้านไหนที่ยอมเปลี่ยนระบบทำความร้อนจากระบบเก่ามาเป็นระบบใหม่ที่ดีกับสิ่งแวดล้อม ก็จะได้รับเครดิตทางภาษีเอาไปลดหย่อนเพิ่มได้อีก สองพัน ดอลลาร์ต่อปี เกษตรกรรายย่อยที่อยากยกเครื่องระบบการทำฟาร์มมาเป็นพลังงานสะอาด ก็จะได้รับเงินอุดหนุนเช่นเดียวกัน นอกจากพรบทั้งสามขาที่ใช้เงินรวมกัน สอง ล้านล้านดอลลาร์แล้ว จุดเด่นอีกข้อหนึ่งของรัฐบาลไบเดนก็คือ ความพยายามที่จะสู้กับทุนผูกขาด โดยโจไบเดนเนี่ยวางตัวเองให้เป็น pro competition president หรือประธานาธิบดีผู้สนับสนุนการแข่งขันให้กับธุรกิจอเมริกา เราจึงเห็นมาตรการหลายอย่างที่เข้มข้นขึ้น เช่น มีการต่อสู้กับ Google ในตลาดการผูกขาดอุตสาหกรรมโฆษณาออนไลน์ หรือการควบรวมกิจการของสายการบิน ที่ทำให้ตั๋วเครื่องบินราคาแพงขึ้น นโยบายของไบเดนก็ชัดเจนว่าต้องการจะเพิ่มการแข่งขันให้กับระบบเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกา ในอีกด้านหนึ่ง รัฐบาลของไบเดนก็ขยันขันแข็งมากในการออกไปดึงกลุ่มอุตสาหกรรมเป้าหมาย เตรียมพร้อมตั้งแต่ก่อนพรบจะออก เช่น มีการไปคุยกับ ที เอส เอ็ม ซี บริษัทผลิตชิปอันดับหนึ่งของไต้หวันให้เตรียมพร้อมมาลงทุน พอพรบออกมาเนี่ยก็แทบจะเกิดการลงทุนได้เลยในอาริโซนานอกจากนี้ก็ยังมี strategic move ไปยังกลุ่มบริษัทเป้าหมายอย่าง Samsung Micron Texas Instruments จนทำให้การลงทุนของบริษัทเอกชนในอุตสาหกรรมชิปเนี่ยทะยานขึ้นไปสูงกว่า สองแสน ล้านดอลลาร์แล้ว แน่นอนว่า Bidenomics ได้รับคำวิจารณ์อย่างร้อนแรง แม้แต่ในอเมริกาเอง ประชากรจำนวนมากก็ไม่ได้รู้สึกว่าชีวิตตัวเองดีขึ้น ไม่ว่าตัวเลขจะดีขึ้นยังไงก็ตาม
And this is our candidate?
Yep.
คนจำนวนมากก็ยังเรียกร้องรอวันให้ Trump กลับมาเป็นประธานาธิบดีอีกครั้ง
Can you state categorically,
You are fake news.
sir?
Go ahead.
ในขณะที่ในกระแสต่างประเทศ โดยเฉพาะในยุโรปก็มีการวิจารณ์ Bidenomics อย่างร้อนแรง
That was a joke.
นิตยสาร The Economist ถึงกับเคยออกคำเตือนว่าสหภาพยุโรปไม่ควรจะเดินตามรอยของไบเดน เพราะว่าจะเป็นการปั่นป่วนตลาดการค้าโลก เป็นการปิดกั้นโลกาภิวัตน์ที่เคยเกิดขึ้น ในช่วง สิบถึงยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี้ย บริษัทยักษ์ใหญ่ในอเมริกาก็จะออกไปหาแหล่งลงทุนที่มีประสิทธิภาพที่มีต้นทุนแรงงานราคาถูกทั่วโลกที่เรียกกันว่า offshore แต่พอเกิด Chip Act ที่อุดหนุนเงินมหาศาลเนี่ยมันก็เหมือนไปทวนกระแส offshore ที่เคยเกิด จนทำให้เกิดปรากฏการณ์ใหม่ที่เรียกกันว่า reshoring หรือว่าการกลับมาบ้านเกิดของบริษัทยักษ์ใหญ่ต่างๆ ในอีกแง่หนึ่ง บทบาทสำคัญก็อยู่ที่ธนาคารกลางของสหรัฐหรือเฟดที่มีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่อง จนทำให้เกิดการปั่นป่วนในตลาดทุนโลก เพราะว่าเงินจำนวนมากก็ไหลเข้ามาสู่ตลาดอเมริกา จนหลายคนบอกว่าบทบาทของเฟดเนี่ยอาจจะมีความสำคัญต่อเศรษฐกิจอเมริกาเสียยิ่งกว่ากฎหมายสามฉบับของไบเดนเสียอีก แล้วการที่เฟดขึ้นดอกเบี้ยต่อเนื่องก็อาจจะส่งผลดีระยะสั้นเท่านั้น เพราะนำไปสู่ปรากฏการณ์ inverted yield curve หรือภาวะที่อัตราผลตอบแทนพันธบัตรระยะสั้น สูงกว่าผลตอบแทนของพันธบัตรระยะยาว สภาวะการแบบนี้เสี่ยงที่จะนำไปสู่เศรษฐกิจถดถอยในระยะต่อไป เหมือนที่เคยเกิดมาแล้วเมื่อต้นทศวรรษ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ดังนั้นถ้าจะประเมินผลงานของ Bidenomics กันจริงๆ อาจจะต้องใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ สาม ปีอาจจะยังไม่นานพอ ก็ว่ากันไปครับ เราไม่จำเป็นต้องรักหรือเกลียดอเมริกาก็ได้ นี่คือสนามทดลองทางเศรษฐกิจประเทศหนึ่ง เป็นการทดลองชุดนโยบายที่เรียกรวมๆกันว่า Bidenomics ทดลองในสหรัฐอเมริกาในช่วงเวลานี้ แล้วเราก็จะดูว่ามันมีผลต่อพลวัตเศรษฐกิจโลกยังไง บทเรียนต่อประเทศไทยคืออะไร บทเรียนที่หนึ่ง โมเดลทางเศรษฐกิจแบบเดิมๆใช้ไม่ได้ผลแล้ว แม้แต่อเมริกายังต้องควานหาโมเดลใหม่ ยุคก่อนโควิดเนี่ยเวลาพูดถึงโมเดลการพัฒนา มันก็จะมีอยู่ไม่กี่อย่าง เศรษฐศาสตร์เสรีแบบ neoliberal รัฐนำตลาดแบบเอเชียตะวันออก ฝูงห่านบินแบบญี่ปุ่น หรือรัฐสวัสดิการแบบสแกนดิเนเวีย แต่ทุกโมเดลที่ว่ามาเนี้ยก็กำลังประสบปัญหาในบ้านเกิดของโมเดลทั้งนั้น ทำให้แต่ละประเทศพยายามจะควานหาโมเดลการพัฒนาแบบใหม่ๆ ที่ตอบโจทย์ยุคหลังโควิด ทีนี้เวลาพูดถึงโมเดลการพัฒนาจากต่างประเทศเนี่ย ในสังคมไทยก็จะมีอยู่สองขั้วที่แตกต่างกัน ขั้วหนึ่งก็จะบอกว่า เฮ้ย เห็นดีเห็นงาม ถ้าต่างประเทศทำอะไรแล้วดี ก็ควรจะเอามาใช้เลย เอา buzzword มา เอา checklist มาใช้เลย แต่อีกด้านหนึ่งก็จะบอกว่าไม่ได้นะ ไทยเราอ่ะมีลักษณะเฉพาะตัว ต่อให้เอาโมเดลจากประเทศอื่นมา ก็ได้รับผลการพัฒนาไม่เหมือนกันอยู่ดี แต่โลกแห่งความเป็นจริงเนี่ย มันก็อยู่ระหว่างไอ้สองแนวคิดสุดโต่งนี่แหละครับ ไม่ต่างอะไรกับที่มนุษย์แต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน แต่ทำไมพอเวลาเจ็บป่วย ก็สามารถเข้าโรงพยาบาลเดียวกันได้ ก็เพราะมันมีองค์ความรู้บางอย่างที่มันแชร์ร่วมกัน ที่มันพัฒนามาร่วมกัน ที่จะช่วยรักษาร่างกายมนุษย์ได้ ทุนนิยมก็เหมือนกัน ไม่ว่าหน้าตาของแต่ละประเทศจะแตกต่างกันยังไง องค์ประกอบพื้นฐานของทุนนิยม อย่างระบบการเงิน ตลาดแรงงาน ระบบการศึกษา ตลาดทุน และความสัมพันธ์เหล่านี้ มันก็มีความคล้ายกันอยู่ สามารถเรียนรู้จากประเทศต่างๆได้ แล้วเราจะทำยังไง ที่จะตอบโจทย์เศรษฐกิจหลังโควิด ที่ต้องเอาเรื่องสิ่งแวดล้อมเข้าไปด้วย ไม่ใช่เห็นแค่ตัวเลข แต่ก็ต้องเห็นเลือดเห็นเนื้อของคนเข้าไปด้วย นี่คือโจทย์สำคัญของการคิดโมเดลการพัฒนายุคหลังโควิด บทเรียนข้อที่สอง ข้อถกเถียงเรื่องรัฐกับตลาดล้าหลังแล้ว ทุกกลไกจำเป็นต้องมีรัฐผสมกับตลาด เรื่องที่น่าสนใจอีกข้อหนึ่งของข้อถกเถียง Bidenomics ก็คือ ความพยายามที่จะยกระดับข้อถกเถียงให้ไปไกลกว่าเรื่องของรัฐ versus ตลาด ในอดีตเนี่ยเวลาพูดถึงคำว่านโยบายอุตสาหกรรมขึ้นมาทีไร ภาคธุรกิจ นายธนาคาร นักเศรษฐศาสตร์ก็มักจะกังวลว่า จะให้รัฐนำอีกแล้วเหรอ ให้ตลาดนำดีกว่า แต่ในความเป็นจริงเนี่ยทุกกลไกในปัจจุบันจำเป็นต้องใช้รัฐร่วมกับตลาดเสมอ เช่น นโยบายของ Bidenomics เนี่ยถ้ารัฐลงทุนเมื่อไหร่ก็มีความพยายามที่จะกระตุ้นให้เอกชนลงทุนตามไปเท่านั้น ถึงจะเรียกว่าประสบความสำเร็จจะออกแบบกลไกยังไง ให้มีทั้ง carrot and stick หรือไม้อ่อนไม้แข็งที่จะกระตุ้นแรงจูงใจภาคเอกชนให้เหมาะสม นั่นคือโจทย์สำคัญ
Of Micron
เช่นตัว Chip Act เอง เนี่ยก็ตั้งโจทย์ว่ารัฐจะกระตุ้นก่อน
celebrate their commitment to invest one hundred billion dollars over the next twenty years.
เพื่อให้เอกชนลงทุนเพิ่มตาม จึงเน้นกลไกเรื่อง tax credit หรือเครดิตทางภาษี ให้เอกชนได้ลดหย่อนเพิ่ม ไม่ได้มุ่งแต่จะยกเว้นภาษีอย่างเดียว Chip Act ตั้งงบเครดิตภาษีไว้ สามหมื่นเก้าพัน ล้านดอลลาร์ แต่ก็สามารถกระตุ้นให้บริษัทเอกชนพร้อมขยายการลงทุนทันทีในมูลค่าที่สูงกว่านั้น เช่น Intel ตัดสินใจลงทุนเพิ่ม หนึ่งแสนล้านดอลลาร์ในรัฐโอไฮโอ ส่วน Micron ก็ลงทุน หนึ่งแสนล้านดอลลาร์ในนิวยอร์ก บทเรียนที่สาม ยุทธศาสตร์คือการจัดลำดับความสำคัญ แม้แต่การลงทุนโครงสร้างพื้นฐานก็ต้องมี priority เวลาพูดถึงคำว่าโครงสร้างพื้นฐานเนี่ย สังคมไทยมักจะเข้าใจผิด คิดว่าเป็นการก่อสร้างทั่วๆไป ดังนั้นจะสร้างอะไรก็สร้างไปเถอะ เพราะมันจะได้ประโยชน์กับทุกคน ไม่จำเป็นต้องคิดเยอะ แต่อันที่จริงโครงสร้างพื้นฐานต่างๆเนี่ยมันจะมีความลำเอียงหรือ bias ในตัวมันเองเสมอ เช่น ถ้ารัฐบาลประเทศใดประเทศหนึ่งกำลังเน้นลงทุนในอุตสาหกรรมรถไฟฟ้า ก็แปลว่ารัฐบาลประเทศนั้นกำลังช่วยเหลืออุตสาหกรรมไฟฟ้า ช่วยเหลืออุตสาหกรรมเหล็ก แต่กำลังลงโทษอุตสาหกรรมรถยนต์ ในทางกลับกัน ถ้ารัฐบาลลงทุนสร้างถนนเป็นหลัก ก็แปลว่ารัฐบาลกำลังช่วยอุตสาหกรรมรถยนต์และอุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์เกี่ยวเนื่อง แต่กำลังลงโทษอุตสาหกรรมอื่น แต่ถ้ารัฐบาลไหนสร้างทั้งถนน สร้างรถไฟฟ้า ถนนหลัก ถนนรอง มอเตอร์เวย์ นั่นแปลว่ากำลังช่วยผู้รับเหมา และกำลังลงทุนอย่างไม่มียุทธศาสตร์ จุดเด่นที่สำคัญใน Bidenomics ในด้านของการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานก็คือเป็นการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานอย่างมียุทธศาสตร์ มีการจัดลำดับความสำคัญ priority ที่ชัดเจน แต่ละพื้นที่ไม่ต้องใช้เงินเหมือนกัน วิธีการใช้งบประมาณไม่เหมือนกัน ผลลัพธ์เป้าหมายก็ไม่เหมือนกัน บางที่เป็นเรื่องของระบบป้องกันไฟป่า บางที่ต้องการถนนเชื่อมเมือง บางที่ต้องการกริดไฟฟ้า แต่ละจุดต้องการอะไรที่จะดีกับเศรษฐกิจ ดีกับคนในพื้นที่นั้นก็ว่ากันไป วิธีการใช้งบประมาณก็ควรมีหลากหลายให้เหมาะกับแต่ละเป้า บางเรื่องที่เอกชนไม่กล้าลงทุน ก็ควรจะเป็นเงินอุดหนุน แต่บางเรื่องที่เอกชนพร้อมลงทุน ก็อาจจะทำเป็นการร่วมทุน เป็นกองทุน หรืออาจจะเป็นการออกพันธบัตร ที่สำคัญก็คือการลงทุนก่อสร้างเนี่ยควรจะเชื่อมโยงกลับมาที่ยุทธศาสตร์เรื่องสิ่งแวดล้อมไปเลย ตั้งแต่ระบบการออกแบบการใช้งบประมาณ ไม่จำเป็นต้องรอ ซี เอส อาร์ การออกแบบวัสดุ การเลือกใช้กระบวนการก่อสร้าง รวมถึงผลลัพธ์ปลายทาง จำเป็นจะต้องเป็นคุณเป็นประโยชน์กับสิ่งแวดล้อมไปตั้งแต่แรก บทเรียนที่สี่ ปรับทิศทางเทคโนโลยี มุ่งสู่เศรษฐกิจงานดี โลกยุคหลังโควิด ต้องการโมเดลการพัฒนาแบบใหม่ เป็นการพัฒนาที่ผสานพลังของรัฐกับตลาดให้เกิดประโยชน์สูงสุด สนใจในรายละเอียดของการออกแบบนโยบาย ให้ความสำคัญตั้งแต่การออกแบบวิธีการใช้งบประมาณ มีความเฉพาะเจาะจงในรายละเอียด แม้แต่โครงสร้างลงทุนก่อสร้างพื้นฐานก็ต้องลงทุนอย่างมียุทธศาสตร์ คำถามที่ตามมาก็คือ ถ้าอย่างนั้นเราควรจะเอาอะไรเป็นศูนย์กลางในการคิดนโยบายยุคใหม่ คำตอบที่เริ่มก่อรูปก่อร่างขึ้นมาแล้ว ก็คือเราอาจจะเอาการสร้างงานดี หรือ Good Jobs Economy ขึ้นมาเป็นศูนย์กลาง ตามข้อเสนอรวบยอดของ Dani Rodrik นักเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ถ้าเราดูนโยบายของไบเดนหลาย ๆ อย่างเนี่ย หลายนโยบายหลายมาตรการมันก็ไปเชื่อมโยงกับการสร้างงานดี อย่างเช่น ถ้าบริษัทธุรกิจจะลงทุนในอุตสาหกรรมก่อสร้าง ถ้าต้องการเครดิตทางภาษีขั้นสูงสุด ก็มีเงื่อนไขว่าจะต้องจ้างงานใหม่อย่างน้อย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เงื่อนไขเหล่านี้ก็จะกลายเป็นสิ่งสำคัญในการออกแบบนโยบายเศรษฐกิจเพื่อกระตุ้นการสร้างงานดี แน่นอนว่างานดีเนี่ยแต่ละอุตสาหกรรมมันก็มีความหมายไม่เหมือนกัน แต่อย่างน้อยมันก็ต้องครอบคลุมไม่ใช่แค่เรื่องรายได้ ต้องรวมไปถึงสภาพการทำงาน เงื่อนไขสภาพแวดล้อม รวมถึงความเติบโตก้าวหน้าทางวิชาชีพ ซึ่งอาจจะแตกต่างกันไปตามวิชาชีพต่างๆ ตามพื้นที่ต่างๆ ในระดับชาติเนี่ย เรายังหมายถึงการออกแบบตัวชี้วัดใหม่ที่มันไปไกลกว่าเรื่อง จี ดี พี ไปไกลกว่าการแค่ดูอัตราของคนตกงาน แต่จะทำยังไงที่จะมีตัวชี้วัดถึงปริมาณและคุณภาพงานดีที่มันเพิ่มขึ้น ที่มันสะท้อนความก้าวหน้าของประเทศไปพร้อมๆกับชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของประชาชน ในอีกทิศทางหนึ่งโจทย์ที่สำคัญมากๆ คือรัฐจะเอายังไงกับการพัฒนาเทคโนโลยี โจทย์ที่ประเทศร่ำรวยกำลังคุยกันในปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่แค่การพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ แต่เป็นเรื่องของทิศทางเทคโนโลยีที่ควรจะพัฒนาควรจะไปทางไหน จะทำยังไงเทคโนโลยีมันไม่ใช่แค่ replace หรือแทนที่การทำงานของมนุษย์ แต่สามารถ complement หรือว่าเสริมเติมพลัง เพิ่มพลังให้กับการทำงานของมนุษย์ไปได้ในเวลาเดียวกัน
Ed two oh nine.
ยกตัวอย่างเช่นการใช้ เอ ไอ กับการศึกษา ถ้ารัฐไม่เข้ามาทำอะไร บริษัทธุรกิจย่อมจะต้องพยายามออกแบบวิจัยและพัฒนาให้ เอ ไอ เนี่ยสามารถทดแทนการทำงานของครูได้ เรียกว่าไม่ต้องมีครูเลย นักเรียนก็สามารถเรียนได้ แต่ถ้ารัฐต้องการที่จะรักษาคนไปพร้อมๆกัน รัฐควรจะออกแบบโครงสร้างแรงจูงใจ ให้การพัฒนา เอ ไอ เนี่ยมันเข้ามา complement หรือเติมเต็มการทำงานของครู อาจจะเอา เอ ไอ ไปใช้ในกับวิชาพื้นฐาน แต่ในขณะเดียวกันก็สามารถยกระดับทักษะของครูให้มีความเฉพาะทางในวิชานั้นๆมากขึ้น สอดคล้องกับความต้องการของเด็กนักเรียนที่ไม่เหมือนกัน เรียกว่าสามารถใช้เทคโนโลยี เอ ไอ ไปพร้อมกับการยกระดับทักษะของครู เช่นเดียวกัน ในอุตสาหกรรมรถยนต์ก็มีการพูดถึงการใช้หุ่นยนต์ ระบบ automation ถ้ารัฐไม่ทำอะไร ระบบ automation ก็ย่อมจะพัฒนาไปในทิศทางที่แทนที่การทำงานของแรงงานทั้งหมด
You look lonely.
แต่ถ้ารัฐเข้ามากำหนดทิศทาง shape ทิศทางการทำงานของเทคโนโลยีใหม่ ก็สามารถที่จะใช้ automation ที่เป็นประโยชน์ยกระดับแรงงานไปพร้อมกัน ทำรถยนต์ที่มัน customize หรือตอบโจทย์ของลูกค้าที่มีความต้องการไม่เหมือนกันเนี่ยได้ดีขึ้นในตลาด เรียกว่าสามารถพัฒนาเทคโนโลยีไปพร้อมๆกับการรักษางาน และยกระดับทักษะการทำงานคุณภาพงานไปได้พร้อมกัน โดยรวมแล้วในแง่ของการคิดถึงจุดศูนย์กลางการออกแบบนโยบายใหม่หลังยุคโควิด ควรจะมีสองมิติไปพร้อมๆกัน คือจะทำยังไงที่จะเพิ่มการจ้างงานทั้งในเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพ ในเดียวกันรัฐก็ต้องคิดถึงทิศทางทางเทคโนโลยีมากขึ้น ว่าจะทำยังไงให้การพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรม มันสอดคล้องไปกับการ complement หรือการเพิ่มพลังการทำงานของมนุษย์ ไม่ใช่การทดแทนการทำงานของมนุษย์เท่านั้น
Our news organization, can you give us a chance?
No, not you. Not you. Your organization's terrible.
You're you are attacking our
โจ ไบเดนเป็นประธานาธิบดีอยู่ในตำแหน่งมาแล้ว สาม ปี เป็น สาม ปีที่ตัวเลขต่างๆของเศรษฐกิจอเมริกาดีกว่าที่หลายคนคิด ดีกว่าประเทศมหาอำนาจในยุโรป ไม่ว่าจะเป็นการเติบโต การจ้างงาน รวมถึงเงินเฟ้อ อย่างไรก็ดี มีข้อถกเถียงว่านโยบายของไบเดนนั้นเร็วเกินไปที่จะตัดสินหรือเปล่า อาจจะประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวในอนาคตก็ได้ องค์ประกอบสำคัญของไบเดนเนี่ยมีอยู่ สาม ขาที่ออกมาเป็นพรบสำคัญในยุคของเขา ก็คือการลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน การส่งเสริมอุตสาหกรรมชิป แล้วก็การอุดหนุนอุตสาหกรรมพลังงานสะอาด ทั้ง สาม ฉบับใช้เงินรวมกัน สอง ล้านล้านดอลลาร์ ในกรอบระยะเวลา สิบ ปีข้างหน้า ไม่ว่า Bidenomics จะนำไปสู่ความสำเร็จหรือความล้มเหลวของอเมริกาในอนาคต เราก็สามารถถอดบทเรียนหลายอย่างกับประเทศไทยในปัจจุบันได้ โลกยุคหลังโควิด ต้องการโมเดลการพัฒนาเศรษฐกิจแบบใหม่ แม้แต่อเมริกายังต้องควานหาโมเดลการพัฒนาแบบใหม่เลย โจทย์สำคัญอยู่ที่ว่าจะประสานพลังของรัฐและพลังของตลาดอย่างไรให้เกิดประโยชน์สูงสุด การทำนโยบายในปัจจุบันจะต้องมีทั้งยุทธศาสตร์ใหญ่ที่ชัดเจนและเชื่อมโยงกันระหว่างกฎหมายต่างๆ ในขณะเดียวกันก็ต้องลงไปในรายละเอียดวิธีการใช้งบประมาณที่เหมาะสมกับแต่ละพื้นที่แต่ละโจทย์ แล้วก็ต้องมีความโปร่งใส มีระบบตรวจสอบติดตามให้ประชาชนสามารถดูได้ว่าการลงทุนมหาศาลเหล่านี้กำลังคืบหน้าไปในทิศทางไหน ประโยชน์ใกล้บ้านของเขาคืออะไร หากจะต้องกำหนดอะไรสักอย่างให้เป็นจุดศูนย์กลางเป็นหัวใจใหม่ในการออกแบบโมเดลการพัฒนายุคหลังโควิด คำตอบที่เริ่มก่อรูปก่อร่างมาแล้ว ก็คือการเอางานดี Good Jobs Economy เป็นศูนย์กลางในการออกแบบ ถ้ารัฐจะต้องลงทุนมโหฬารครั้งใหญ่ ควรจะมีการผูกเงื่อนไขไปกับการสร้างงานใหม่งานดีให้เพิ่มขึ้น ในขณะเดียวกัน รัฐก็ต้องเริ่มคิดถึงการปรับทิศทางเทคโนโลยีแล้ว หากรัฐไม่ทำอะไรเลย บริษัทธุรกิจย่อมจะพยายามพัฒนา อาร์ แอนด์ ดี พัฒนาเทคโนโลยีไปในทิศทางที่ทดแทนการทำงานของมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ หรือ Automation ก็มีแนวโน้มที่จะทดแทนการทำงานของมนุษย์ในอนาคต แต่ถ้ารัฐมีการกำหนดโครงสร้างแรงจูงใจให้ชัดเจน เราอาจจะเห็นเทคโนโลยีที่พัฒนาไปในทิศทางที่ตอบสนอง complement การทำงานของมนุษย์ได้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ หรือ Automation ที่สามารถจะยกระดับการทำงานของมนุษย์ไปพร้อมๆกับยกระดับเทคโนโลยีไปพร้อมกัน คำถามที่ตามมาก็คือ แล้วเศรษฐกิจไทยกำลังไปทางไหน
Have other plans for that night.
Biden's already set for a separate town hall.
Look, here's the deal. Mister President-elect, since you are attacking our news organization, can you give us a chance?
Go ahead. Go ahead. No, not you. Not you. Your organization's terrible.
You're, you are attacking our news.